ยังไง ยังไงยังไงเย้ โอ้ แล้วแค่ไม่ปิด น้องอ้ำเป็นไงบ้างคะ น้องอ้ำร้อนเหรอคะ
อ้ำร้อนรักแร้มากเลย ผ้ามันสา พี่ขา
สงสารมากเลย
ไม่เป็นไรนะครับ
พี่ผ้ามันสาผิวรักแร้หนูบาง
นี่ละครในเมืองฮะ
ละครในเมืองจริงหรือเปล่าเขาหลอกหนูอีกแล้วว่าถึงว่าสุดท้ายคิวสุดท้าย
ลืมบอกชื่อเต็มว่าเมืองป่า
ตามเข้ามาทำไมก่อน ไม่เข้าใจ
เข้าใจรำคาญ
แม่ราชาจะมาหยิบทำไมผู้ชายเมียเยอะมันจะมาหยิบให้เขาทำไม
เป็นเพราะดาราชาคนเดียวเลย
โหหมูโหหมู เห็นไหม
มาพี่อ้ำถอยสามเก้าแล้วล้มนะคะมา
ดาราชา
ทำไมอ่ะ บอกว่าอะไร
ไหวไหมคะ เราหลงป่าจริงๆเหรอเนี่ย
เอาลูกเอาลูกเอาลูกมาเทพอยู่ฝั่งโน้นเทพอยู่ฝั่งโน้น
เอาเลยไหม
มาเลยมาเลย
มาสิ
มาดิ กินอะไรไหมครับ
เลิกกองแล้วนะคะปิดตัวอ้ำแล้วค่ะ ปิดตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยัง
จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วนะคะ ดูสิว่าเขาใช้งานเราดึกแค่ไหนไปแล้วค่ะนิกกี้ต้องเดินเร็วกว่านี้นะแล้วห้ามสะดุดนะ ลูกค่ะลูก อีกนิดเดียวแล้วลูกนะ
หนูก็สู้ หนูก็สู้พอๆกับแม่เลยเนี่ย
ไปเราสู้ชีวิตกันมากเลยวันนี้ไปแล้วพี่พี่ถือไฟกันลูกชีวิต เราไปทางนี้สิลูกทางนี้ค่ะทางนี้อ๋ออ๋อทางนี้ลูกอ๋อทางนี้ค่ะ อุ้ยสู้กันนะคะ พี่พี่ทุกคนสวัสดีค่ะ พี่ตันบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับผม
คิดถึงพี่ตันแย่เลยอ่ะพี่
คิดถึงเหมือนกันครับ
พี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันเร็วแล้ว
พี่พี่ยังดึงพี่ดึงพี่ดึงให้อยู่พี่ก็ดึงอยู่
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะคิดถึงน้องหรือเปล่า
ขอบคุณมาก
เขาคงคิดถึงน้องมากเลยพี่คิดถึงหนูไหมอ่ะ
ยังไง ยังไงยังไงเย้ โอ้ แล้วแค่ไม่ปิด